อันมื้อนี้อยู่ที่ฟาร์มแพะชื่อฟาร์มหยังน้อครับผม
อยู่ฟาร์มวิเชียรครับ
ฟาร์มวิเชียรเนาะวิเชียรฟาร์มแพะ
ครับ ครับ
อยู่บ้านนาเลียงนะครับตำบล
นาเลียง นาเลียง
นาเลียง อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ
ครับ
เลี้ยงทั้งหมดจักโตครับผมอยู่นี่ครับ
ก็12โตครับ
12โต
ครับ
ส่วนมากจะเป็นสายพันธุ์ใดครับที่เราเลี้ยง
ก็พันธุ์ผสมเนาะพันธุ์บอ
อ๋อผสมบ่อนะครับเนาะเห็นบ่ครับ
แองโก
เห็นบ่ครับพี่น้องครับ
พันธุ์บอแองโก
<laughs> บอแองโก
ครับ
อ่า ไปเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะ
ว่ามันกำลังเนาะ
เจ้าของฟาร์มชื่อพี่หยังเนาะครับพี่วิเชียรเนาะครับเนาะพี่วิเชียรฟาร์มแพะนะครับ
วิเชียร
พามาเบิ่งแพะถึงที่ครับวันนี้ครับ ส่วนมากก็จะเป็นแพะสายพันธุ์ลูกผสมบอนะครับเนาะ
ครับบอแองโก
บอแองโกนะครับผม เนี่ย ทั้งหมด10กว่าตัวนะพี่เนาะ
ครับ
อันพี่เลี้ยงมาโดนปานใดแล้วครับผมอยู่นี่
ก็ประมาณ2 ปี2 ปีนี่แหละครับ
ประมาณ2 ปี
ครับ
นะครับ
2 ปี
เลี้ยงแล้วที่นี่เฮาเลี้ยงขายแบบใดครับเลี้ยงขาย
ก็มีพ่อค้ามาติดต่อซื้อครับ
โอ้โดยส่วนมากเพิ่นจะมาเดือนละเทื่อหรือจั่งใดครับแล้วแต่เราโทรบ่
ก็แล้วแต่โทรบอกครับถ้าโทรบอกเพิ่นก็มาเลย
อ๋อ จักโตเพิ่นมาครับบัดนี้
ก็ โดยมากเพิ่นจะซื้อตัวผู้ครับ
อ๋อตัวผู้ไปขุนเนาะครับเนาะ
ครับจักเพิ่นเอาไปหยังผมก็
เออๆเอาไปขุนแล้วก็ เอาไปชำแหละหั้นแหละครับผม
ครับ
ส่งลาวส่งเวียดนามไปพู้นแหละครับ
ครับ จักเพิ่นเอาไปซะแล้วผมก็บ่จักนำเพิ่น
บ่รู้จักนะครับเนาะรางอาหารโอ้เฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะ
ครับที่ให้หญ้าให้มัน
ครับหญ้านี่ใช้หญ้าหยังครับผม
หญ้าตามไร่นานี่แหละครับ
โอ้ครับครับครับ
หญ้าหยังมันก็กินนะโดยมากก็
กินหมดเนาะ
อาหารหลักมันก็ต้น มันก็กระถิน
กฐิน บ่
ครับ
ใช้กฐินบ่ครับเป็นหลักครับโอ้ครับเพิ่นมารับซื้อนี่เพิ่นมารับซื้อโลละเท่าใดครับโดยปกติ
กฐิน แล้ว ก็ประมาณ100นี่แหละครับ
ประมาณ
ครับ
100 บ่ต่ำกว่า100นะครับเนาะ
ครับ ครับ
โดนปานใดครับเราได้ขายเทื่อหนึ่งครับอยู่นี่ครับ
มันก็ บ่ทันได้ฮอดอันปีเนาะครับเนาะก็ประมาณ7-8 เดือนก็ได้ขายแล้ว
ครับอันเราเกิดแรงบันดาลใจหยังน้อครับเราถึงได้มาเลี้ยงแพะ
ก็คิด <laughs>
คิดอยากเลี้ยง
คืออยากเลี้ยงลองเบิ่งนี่นะครับ
บ่อยากเลี้ยงงัวอยากเลี้ยงอั่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเขาเจ้าบ่ครับ
เลี้ยงคือกันครับ
เลี้ยงคือกันงัวก็เลี้ยง
ครับเลี้ยงคือกันแต่มันเป็นตุ่มเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลยหันมาเลี้ยงตัวนี้
อืม อ๋อตัวนี้บ่เป็นบ่ครับเมื่อกี้นี่
บ่เป็นนะครับ
โอ้
ตัวนี้บ่เป็น
ครับ
ก็ฉีดยาน้ำคือว่าอะไรครับ
ครับอ๋อเราฉีดยานะครับเนาะ
เราก็ต้องรักษาน้ำคือว่าอะไร
อืมครับ พ่อพันธุ์มีอยู่บ่ครับที่นี่ มีตัวหนึ่งบ่
พ่อพันธุ์บ่มีครับพ่อพันธุ์
อ๋อพ่อพันธุ์บ่มี
ครับเช่าเขามาสม
อ๋อไปเอานำเขาเจ้ามาผสมเอานะครับ
ครับ
มีตัวที่จะอั่นจำหน่ายให้พี่น้องเราอยู่บ่ครับ
ก็ยังบ่มีครับช่วงนี้
ที่เป็นอ๋อครับผม
ก็ยังมันกำลังกันตั้งท้องอะนะครับ
ครับครับ
กำลังตั้งท้อง
อันยังตัวนี้ตัวแม่หรือตัวผู้นี่ครับนี่
ตัวแม่ครับแม่สาวนี่
อ๋อแม่สาวจักเดือนแล้วครับ4-5เดือน
หาก็ได้ถึงประมาณ5 เดือนนี่แหละครับ
ประมาณ5 เดือนนะครับปล่อยอยู่บ่ครับผม
ครับ
ถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจนี่ปล่อยอยู่บ่
ก็ช่วงนี้ก็อยากเก็บแม่พันธุ์ไว้นะ
จะเก็บเป็นแม่พันธุ์นะครับเนาะโดยส่วนมากก็จะปล่อยเป็นตัวผู้นะครับเนาะ
ครับ
ออกสั่งขายเป็นกิโลไปนะครับ
ครับ
อืม โอ้ได้การนะครับเนาะ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลองเบิ่ง
โรค ครับลองเบิ่ง
<laughs> ครับว่าเลี้ยงลองเบิ่ง
<laughs> ครับตั้งแต่เลี้ยงมานี่เจอโรคอิหยังอยู่บ่ครับ
ก็บ่ค่อยมีนะครับบ่ค่อย
บ่ค่อยมีแม่นบ่ครับอืมได้ขายจักเทื่อแล้วเนาะครับผม
โอ้หลายเทื่อแล้วนะครับ
หลายเทื่อแล้วแม่นบ่ครับ
ครับบ่ได้ขายหลายโตเทื่อละ3โต4โตนั่นแหละครับ
โอ้ครับผมเป็นเงินหมุนเวียนไปนะครับเนาะ
ครับ
เป็นจั่งใดครับอันเลี้ยงแพะนี่ เลี้ยงง่ายกว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงหยังบ่
มันก็ถือว่าง่ายก็บ่ง่ายนะ <laughs> ก็ยากอยู่
อ๋อ ครับ
ยากยามที่บ่กว้างปานใดนะครับคันแม่นที่กว้างๆนี่จักหน่อยสิครับ
ครับ ล้อมเนาะครับเนาะเราล้อมไวเมตรเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ล้อมลวดตะข่ายนี่เราก็สิ
ครับ อันนี้มันเราได้รักษามันอะนะรักษา
ดีกว่านี้ อืมครับ ฉีดยาถ่ายพยาธิฉีดหยัง
ครับสิ
ตามวงรอบบ่ครับ
ครับสิคือกัน
อืม โอ้ได้การนะครับเนาะ
ครับ
ได้เคยเจอแฝดสามอยู่บ่ครับ
มีเทื่อหนึ่งครับมีเทื่อเดียวแต่
แม่นบ่ครับ โอ้
มันออกมาตัวสามมันสิคลอดเลยนะตัวที่สามมันสิ
มันสิหลอด
ครับ
มันตัวน้อย
ครับ
แล้วก็บ่ค่อยแข็งแรงนะครับเนาะ
ครับ
บ่สมบูรณ์
เจอเทื่อหนึ่งครับ
ถ้าเป็นไปได้นี่อย่าเอาแค่สองก็พอนะครับเนาะ <laughs> ปีหนึ่งก็ให้อยู่ประมาณสองเทื่อนะครับเนาะ
เออสองสอง <laughs> สองผู้ดีงามผม เออ
โอ้งามอยู่ครับตัวนี้ตั้งท้องแล้วบ่ครับผม
ครับตั้งท้องแล้ว
โอ้เราสิสังเกตได้จั่งใดครับว่ามันตั้งท้องครับ
สังเกตอัน
อวัยวะเพศมัน
ว่าอวัยวะเพศของมันนี่แหละครับท้องมันก็เบ่ง
มันสิหุบเข้าไป โอ้ท้องมันจะเบ่ง
ตัวนี้ก็ท้องคือกันครับตัวนี้
อืมตัวสีดำนั่นบ่ครับ
ครับท้องคือกัน
โอ้ครับครับ โอ้มัน มันท้อง5 เดือนนี้นะครับเนาะโอ้ผม
เดี๋ยวนะครับเดินขึ้นเอาดินมาให้
ครับครับครับโอเคครับผม โอ้ได้การได้การ
ขึ้นเอาดินมาให้
ครับครับได้ครับ พาพี่น้องเบิ่งแพะนะครับเพิ่นเป็นแพะลูกผสม สายพันธุ์ บอแองโกนะครับ อยู่นี่ก็สิมีทั้งลูกนะครับ ตัวเล็ก แล้วก็จะเป็นตัวที่ผสมแล้วนะครับ อย่างตัวนี้ก็คือตัวที่ผสมแล้วนะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้ถ้าผสมแล้วท้องนี่ตัวท้องก็จะอยู่ที่ประมาณ ราคาก็จะประมาณ5,000 ขึ้นนะครับผม5,000 ขึ้น แต่ว่าถ้าเป็นลูกขุนอย่างเช่นตัวผู้นะครับ อย่างเช่นตัวผู้ ที่ประมาณ3 เดือนขึ้นไปนี่ เขาก็จะขุนเพื่อที่จะ ขายให้กับพ่อค้านะครับ ก็สิตกโลหนึ่งประมาณ 100 ถึง 120 บาทนะครับ แล้วแต่ช่วงนะครับ บางช่วงก็ราคาสูงนะครับ ตัวนั้นก็น่าจะเป็นแม่พันธุ์หลักนะครับ พี่ดู เพิ่นบ่มีพ่อพันธุ์นะครับ เพิ่นใช้วิธีการนั่นยืมเช่าคนอื่นมานะครับผม ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับผู้ใดอยากเลี้ยงแพะนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องจ่าพลคนรักเกษตรด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องผู้ใดที่จะเลี้ยงก็โทรมาถามเพิ่นนะครับ ข้อมูลอะไรต่างๆ นะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งกันแพะโซลาร์เซลล์นะครับ ต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ